พื่อน โอ้ เห็นไหมเห็นไหม โหปลาไฮโคนเพื่อนๆดูสิครับ โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ก็ จะขึ้นมาตกปลาแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาล่าปลาใหญ่นะครับ จะมาล่าปลาใหญ่นะปลาฉลามตัวใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆใจที่สุดในประเทศไทยนะเพื่อนๆ <laughs> โอเคทุกคนก็วันนี้ก็ใช้เหยื่อกุ้งนะครับเหยื่อกุ้งครับเหยื่อกุ้ง วันนี้ผมใช้ตะขอเบอร์สองนะเพื่อนๆเนาะเบอร์สองไพโอเนียนะเพื่อนเห็นไหมนะครับ วันนี้บอกเลยบนสะพานไม่มีคนตกปลาเลยนะเพื่อน เงียบกริบ ลม รู้สึกว่าวันนี้ลมแรงนะฮะไม่รู้ว่าปลาอะไรกินนะทุกคนก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะวันนี้ผมเอามาคันเดียวนะเพื่อน ก็อันนี้ฮะคันคันนี้ฮะ อันนี้รอก เอฟ เอ็กซ์ อ่าชิมาโน่นะฮะ ก็คันก็นี่ฮะตามนี้เลยฮะ คันก็อ่าของของแม็กโปนะฮะ เวทแปดสิบเจ็ดเพื่อนๆเอาง่ายๆเพื่อนคันด้วยคันตีปลอมนะฮะคันตีปลาช่อนนะเพื่อนผมเอามาตกหน้าดินเอามาตกปลาเล็ก <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับผมมาตกปลาใหญ่ครับปลาใหญ่เออ ผมจะมาล่าปลาใหญ่ครับก็คันนี้นะเออเวท คันตีปลอมนะครับ คันตีคันตีปลอมนะครับผมจะมาล่าปลาใหญ่ปลาแบบ ปลาฉลามเนาะปลาฉลามที่ ที่เขาตกกับเมืองนอกครับตกบนเรือนะตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งห้าสิบโลหกสิบโลอย่างเงี้ยครับเพื่อนอืมอยากเจอโอเคทุกคน ไปตามลุ้นกันเลยฮะวันนี้ว่าผมจะได้ปลาอะไรนะโอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะใช้เบ็ดตัวเล็กๆเบ็ดเบอร์สองนะครับเพื่อนๆก็ ลองมาตกดูนะฮะ ก็น่าจะมีปลาเล็กกินนะเพื่อนๆผมวางไว้เนาะ อาจจะมีพวกไอ้จุด น้ำของคุณนี้ไอ้จุดไม่น่าจะเข้าครับ นอกจากว่าพวกปลา ปลาไอ้จวดนะครับแล้วก็มีปลาพวก ไอ้ดักนะฮะ ก็ลองดูก่อนนะฮะถ้าไอ้เบ็ดเล็กๆนี้ตกลงไปสักพักหนึ่งทำไม่กินนะผมต้องเปลี่ยนเบ็ดใหญ่นะเบ็ดสักเบอร์สิบนะครับเผื่อตีไปไกลๆนะฮะเผื่อได้พวกอ่าไอ้ดักนะไอ้ดักผมว่าไอ้ดักกับปลานี้ดีนะวันนี้ก็ต้องต้องขึ้นมาหาขึ้นมาหาปลาเพราะว่าที่บ้านผมเลี้ยงแมวไว้ตัวนึงนะ เลี้ยงแมวปูเซียนะปูเซียลูกครึ่งปูเซีย หาอาหารให้ลูกแมวนะเพื่อน ก็ตกปลาไปด้วยจะได้แบบประหยัดค่าอาหารแมวนะโอเคทุกคนตามชมกันเลยครับเหยื่อที่ใช้ก็กุ้งนะเพื่อนกุ้งแกะเปลือกเนาะแล้วก็หั่นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะเพื่อนเนาะเล็กจริงๆเนี่ยเพราะว่าเบ็ดตัวเล็กเหยื่อต้องเล็กด้วย โอเคครับ ตกปลาช่วงกลางคืนนะเพื่อนเนาะมาดีอย่างนึงมันไม่ร้อนโอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเกี่ยวเบ็ดแป๊บนึงนะฮะนี่ครับผมเบ็ดนี่รู้สึกว่าเล็กไปหน่อยนะ สักเบอร์สามเบอร์สี่กำลังดีนะ เบอร์สองผมว่าเล็กเกินไปผมก็ไปหน้าบ้ายอซื้อมาเลยนะเบอร์สองเนี่ย โอ้ยเสียงคลื่น อืมเพื่อนๆฮะตามนี้ฮะ นี่ครับผม ไปตามชุกมาแล้วครับผม ตีให้สุด โอเคมาตามชมกันเลยครับ หวังว่ามีตัวกินนะ วันนี้แปลกนะเพื่อนเพื่อนนะวันนี้แปลกเพราะว่าบนสะพานไม่มีคนตกปลาเลยเนาะ แต่ว่าช่วงหัวค่ำนะฮะมีมีน้องบอกว่ามีคนตกปลากันปลาไอ้โจทย์เข้าดีช่วงหัวค่ำเนาะ แต่ว่าตอนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งนะแต่ไม่มีคนตกปลาเลยครับเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะอยู่ครับเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโดนโดนโอ้ยไม้แรกโดนเลยครับเพื่อนไม่รู้ปลาอะไรนะฮะ ไม้แรกก็โดนเลยครับ มาดูสิ แสดงว่าปลามีตัว ดูใช่ปลาเลยครับ อยากรู้อยากรู้ อุตส่าห์จะมาล่าปลาใหญ่นะไซส์สี่สิบห้าสิบโล ไหนวะ อืมมาแล้วครับแต้มแรกของวันนี้ ไปยังวะ โอ้เพื่อนเพื่อน โอ้
ว้าว
เห็นไหมเห็นไหม โหปลาไอโคนเพื่อนๆดูสิครับ นี่ฮะดูสิครับเพื่อน โอ้ตัวโคตรใหญ่ครับเพื่อน โอ้ โอ้โห ใหญ่จริง บอกเลยว่าใหญ่จริงเพื่อนปลาดูสิฮะ โอ้โห ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคทุกคนไปไปไปรู้กันต่อครับ โอเคเพื่อนดูกันต่อครับ ไม้แรกก็โดนเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ สำหรับปลามีตัวนะฮะ ดูกันต่อครับ โอ้เมื่อกี้นะโคตรดีใจเพื่อน บอกรู้ใหญ่จริงนะเพื่อนใหญ่จริง ไซส์นี่บอกเลยว่าโอ้โห หากินยากนะเพื่อนเนาะไซส์แบบนี้ตัวใหญ่อย่างเงี้ยเนาะ แปลกเนาะหน้าโรมมันหน้าโรมมันจะมีมีปลา ปลาเห็ดโคนตัวใหญ่ๆด้วยเนาะ หมายถึงว่าบนสะพานนะเพื่อนบนสะพานแต่ว่าข้างล่างก็ตกอยู่ชายฝั่งอ่ะเฮ้ยตอดตอดอยู่ครับเพื่อน อยู่ครับเพื่อนเอาแล้วครับแต่ที่ส่องมาแล้วครับผมไม่รู้ปลาเลยครับ ไม่รู้ปลาเลยครับ แต่ที่ส่องมาแล้วครับผมวันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้เอาที่ใส่ปลามานะไม่ได้เอากระติกมานะเพื่อนมีแต่ถุงมา <laughs> ถุงมาใบเดียวตอนแรกตอนแรกนะผมวางแผนไว้ว่าจะตกชายฝั่งเนาะผมไม่คิดว่ามันดื่มจะใหญ่อย่างนี้ไงไม่คิดว่าลมจะแรงขนาดนี้ผมก็เลยเอาแค่เอาแค่กระป๋องมาใบเดียวนั่นไงเพื่อนโอ้ยตัวก็พอได้นะฮะตัวพอได้นะเพื่อนตัวไม่น่าเกลียดนะเพื่อนนี่ครับผมแต่ที่สองนะครับ เนี่ยเพื่อนใส่ถุง <laughs> โอเคทุกคนไปเรื่องกันต่อครับ ตีให้ไกลไปให้สุดเออตกปลาแล้วปลากินก็มีความสุขนะเพื่อนเนาะบางทีเล็กใหญ่ปลาเล็กใหญ่ไม่สำคัญนะเวลาตกปลาแล้วปลากินถือว่าโอเคแล้วอย่างนั้นนะวันนี้ผมก็ได้ปลาได้ปลาแล้วนะเพื่อนไม่แห้วแล้วนะเพื่อนเนาะจะได้อาหารอาหารแมวเนาะ พอดีเลี้ยงแมวไปตัวหนึ่ง บอกแล้วโคตรสนอ่ะช่วงนึงก็ต้องประหยัดช่วงนี้ต้องประหยัดนะเพื่อนเนาะต้องประหยัดไม่มีตังค์ซื้อเหยื่อ ไม่มีตังค์ซื้ออาหารแมวเพื่อนต้องตกปลาต้องตกปลาเอาเฮ้ยตอดมาตอดมามันจะตอดมาเฮ้ยรู้สึกว่าเดินมันใหญ่ไงไม่รู้ไม่รู้ว่าปลาตอดหรืออ่าเดินมันซัดบางทีต้องแบบต้องถือใส่ไว้นะฮะต้องจับใส่ไว้อย่างเงี้ยเพื่อนใส่เอ็นไอ้ใส่พีรอรอรอ ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ครับผม เริ่มเงียบแล้วเพื่อนมันเริ่มเงียบแล้วนะครับเออเออเออโบนี่ปลาตอดไม่อยู่ครับเพื่อนเสียดายจัดนี่ตกมาสักพักใหญ่ๆนะตอนนี้ยังว่าทุกคนตอนนี้น้ำมันลงแล้วไงน้ำมันเริ่มลงแล้วนะน้ำเริ่มแห้งแล้วนะฮะลองย้ายฝั่งวันนี้ปลาก็ตอดเหยื่อนะเพื่อนแต่ว่าอ่าเหยื่อใต้น้ำนะเพื่อนมันขุ่นนะเหยื่อขุ่นมากเลยไอ้น้ำขุ่นมากเลยผมทำใจครับเพื่อนฝั่งนี้มันไม่กินใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตย้ายอ่าย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะลองไปลองดูตกปลานะไม่มีอะไรไต่ตัวนะเพื่อนเนาะไม่มีอะไรไต่ตัวครับเป้าหมายของเราคือปลาเนาะทำยังไงก็ได้ให้ได้ปลานะเพื่อน เดี๋ยวขออนุญาตมาฝั่งนี้บ้างนะฮะ ฝั่งนี้ตียากเลยเพื่อนเพราะว่าใต้ลมไงลมแรง ดูซิมีปลาตอดไหมเห็นไหมทุกคนลมแรงไหมลมแรงจริงๆไม่มีคนตกปลาเลยให้ตายเถอะ นี่ผมมันบ้าคนเดียวใช่ไหมเนี่ย น้ำก็แปลกเนาะ น้ำดีนะแค่สองวันเนาะ น้ำดีนะสองวัน วันที่สามพายุเข้าอีกเออ รอให้มันน้ำดีก็ไม่ได้สักที ก็อาจจะไปตกปลาใหญ่ซะหน่อยเงียบแฮะ อืมอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ปะวะ อยู่ปะวะเอออยู่ เฮ้ย เอ้ยเอออยู่ครับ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  เอ้ยทำไมมันมันทำไมมันมันเบาๆวะเฮ้ย หลุดเหรอ หลุดเหรอ เออหลุดเหรอ ยังไงยังไง ยังไง โอ้ นี่ครับผม อยู่ครับอยู่ครับเพื่อน ตัวมันค่อยใหญ่นะเพื่อนเนาะ แต่แต้มที่สามแล้วครับผม สุดยอดไปเลยครับ แต่ยังบอกนะฮะเพื่อนน้ำขุ่นนะน้ำขุ่น แต่ว่าได้อาหารปลาอาหารแมวนะ อาหารแมว แค่ฮะ เขียนทุกคน มาแล้วครับไม่รู้ปลาอะไร มาแล้วครับผม ดูสิครับดูสิครับ เบาๆอย่างเงี้ยน่าจะเห็ดคนนะครับเพื่อน เอาครับดูสิแต้มที่สี่ฮะ แต้มที่สี่ครับผม แต่ตัวไม่น่าจะใหญ่นะ ตัวน่าจะเล็กๆ เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับผม สุดยอดเลยครับผมแต้มที่สี่ครับผม สวยนะ โอเคทุกคน วันนี้ก็ไม่กินแห้วนะฮะ ต้องเดินต้องเดินตามน้ำนะฮะน้ำพอดีน้ำลงแห้งแล้วเนาะเออค่อยตามมาเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องตีไกลก็ได้มั้งเพื่อน ปลามาอยู่ตรงกลางเอง โอเค เอากิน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 อย่างเงียบอย่างเงียบ เงียบมันจะเหงาแล้วง่วงนอนด้วย เออ เงียบกริบเลยเพื่อน มันก็ตอดอยู่นะตอดถึงสักพักแล้วก็หาย ปลาไม่ซ้ำเหยื่อให้ตายเถอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปลาบอกว่า หนักๆเพื่อนหนักๆเฮ้ย ปลาหรือเปล่า อย่าบอกนะเป็นขยะ อ้าว ไม่มีอะไรเลย โอ้อุตส่าห์ดีใจ โอเคทุกคนดูกันต่อครับผม ก็ อยู่ใต้สะพานนะฮะ ลมค่อนข้างจะแรงอยู่นะตอนนี้ ลมแรงมากเลย รู้เนี่ยไปรู้ไอ้ดักเลยนะเพื่อนถ้ามันเข้าแล้วเข้าดีมากรู้เนี่ย ก็ยอมไปเรื่อยๆนะเพื่อน เพื่อเพื่อได้ไอ้คุดด้วยนะเพื่อน ไอ้คุดไทยเก่าอ่ะ ใต้สะพาน ไอ้ดักพวกนี้มันชอบเข้าฝั่ง ชอบเข้าตื้นๆช่วงน้ำแบบขุ่นๆเนาะน้ำแดงๆ โอ้ยหลุดโอ้ย ไอ้แม่ย้อย หลุดเหรอหลุดเฉย หลุดครับเพื่อนหลุดครับ ไม่เป็นไรฮะ อืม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  ยังวะ โอ้โหมาเลยครับไอ้ดักไอ้ดัก <laughs> อ้าว ไอ้ดักมาเลยครับผม ก็สวยไม่สวย ก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนเบอร์เบอร์ห้านะฮะ ก็ลองแนว หย่อนใต้สะพานบ้างนะเพื่อนเพราะว่า ตีอยู่นอกมาอะไร เป็นชั่วโมงนะฮะแต่ว่าก็ได้ ไปจุดมาหน่อยเนาะ ไอ้ได้ไอ้คนมาหน่อยนะเพื่อน ตอนนี้อยากจะลองตกไอ้คุดไอ้ อยากจะลองตกใต้สะพานดูบ้างว่าปลาอะไรกินบ้างนะเพื่อนเนาะแต่ว่าได้ผลนะเนี่ยได้ไอ้ดัก โอเคทุกคน ดูกันต่อครับผม อุ้ยโอ้ยเออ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 ยังวะเอาไม่มีอะไรเลย โอเคทุกคนก็ วันนี้ก็ขออนุญาตกลับบ้านกันนะฮะก็วันนี้ก็ตกอยู่บนสะพานใหญ่นะฮะ ได้ปลามาห้าแต้มนะเพื่อนเนาะถือว่า สนุกอยู่นะสนุกอยู่ ก็แปลกแฮะวันนี้ไม่มีคนตกปลาบนสะพานปลาเลยดูฮะโล่งๆฮะโล่งมากเลย แต่อย่างที่บอกนะฮะลมแรงเนาะลมแรงด้วยอากาศเย็นด้วย ก็ คงไม่มีใคร คงไม่มีใครบ้าตกปลานะเพื่อนเนาะนอกจากผมคนเดียวนะ <laughs> โอเค